ไม่ใช่ว่านะการด่าคนเนี่ย
นะ ครับ
จะทำให้มันดังได้
อ่าเนอะเนอะเนอะ
เออ
เฮ้ยแต่มันดีนะเพราะว่าสุดท้ายเขาเรียกว่าตบหัวลูบหลังไง
เออ
ตบก่อนภาพแล้วค่อยอุ้ยไม่เป็นไรนะเอออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆก็คือไม่รู้จะพูดอะไรไง
เออ ใช่นะครับแต่เป็นไงฮะ แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยรู้สึกชอบท่อนแรกมาก
อ่าทำไมฮะ
ครับ
นะแต่ละคนจะชอบแตกต่างกันไปคนละท่อน
อ๋อ
แบบเขาเรียกว่าคนละประโยคคนละประโยค
อ่า มัน
ครับ
คนดำก็ชอบนะ
มันอยู่ที่ว่า
มีไหมฮะมีไหมฮะ
ครับ มันอยู่ที่ท่อนว่าจะโดนเราหรือเปล่าไง
ไม่มีไม่มีใช่ไหม
เออมีไหม
ถ้ามันโดนใจเราก็
ต่อมาก็อะไรนะอะไรนะแขนแขนใหญ่ขาโตโอ้โหแต่ละอัน
แขนใหญ่ จอแบนอะไรอย่างนี้
โอ้โหแต่จอแบนนี่แรงสุดเลยนะครับแถวนี้เยอะด้วย
พูดถึงใคร
คือช่วงนี้ต้องบอกว่าสังเกตไหมว่าเทคโนโลยีสมัยนี้
ปล่อยปล่อยให้เขาพูดไป
หมายถึงในห้างใช่ไหมเขาขายทีวีจอแบน
ใช่ใช่ นู่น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 ข้างในนู่นอ่ะเออเออเออใช่
นู่นอยู่ข้างในนู่นอ้าวสวัสดีครับ
ครับคือช่วงนี้เทคโนโลยีมันมัน
เราทักทายกัน
ไม่
มัน
อยู่
รู้ตัวเลยว่าโดนว่าอยู่
ค่อยๆแบบว่าดีขึ้นไงเออคนนั้นใช่ไหมเขาเต้นมาตั้งแต่เพลงตะกี้แล้ว
คุณคุณพี่คนนั้นนะ
เมื่อกี้เขาชูมือด้วย
เออ เขาเต้นทุกเพลงเลยตะกี้ร้องเพลงอยากให้รู้ว่าเหงาพี่เขาก็เต้น
ใช่ใช่ <laughs> มันไม่น่าเต้นได้นะพี่
อันนั้นเขาเรียกว่า เป็นการเต้นที่ไม่ดูจังหวะเพลงเลย
ครับ ครับอ่ะ
อยากให้รู้
มาถึงเพลงรวมกันบ้างดีกว่า
ครับผม
อ่าฮะ
เรา เพลงอะไรดี
เพลงอะไรดีเลือกแล้วไง
เออ เลือกแล้วแต่ว่าก็แต่ก็ต้องมีการเท้าความนิดนึง
เอาก็ถามถาม คิดว่าเพลงอะไรครับ
ว่าเขารู้อยู่แล้ว
เขาก็บอกว่า
ใช่ไหมฮะ
แล้วจะไปรู้ไหม
สมัยมีเพลงดังๆเพลงแบบจะมีจังหวะดังๆมันมีไม่เยอะหรอก
อ่า
เออ
เพลงนี้
เห็นไหมเห็นไหมอะไรนะ
อะไรนะ
เออ
ขอทาง
อ่า
เช
ไม่ไม่ใช่เหรอขอทาง
ขอทาง ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องน้องไม่ต้องขอทาง
ขอขันให้น้องอาน้องแอมด้วยครับ
<laughs> เอาทำอะไรฮะ
เออ
ได้นะ
อาบน้ำ
อ๋อขอขัน
โยนมาเลยนะเราเอาไปหมดเลยนะ
มาไหนๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วงั้นเราร้องเลย
มา
เพลงสุดท้ายแล้วนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆมา เฮ้ เอาดูมือดีกว่าดูมือดูมือหน่อยดูมือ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 ครับขอบคุณครับ อ่ะ ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องสวยเวลาที่ฉันมองตาฉันจะตาย อยู่แล้ว เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอย่าบอกเธอสักครั้ง บอกเธอนะขอว่าหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้
เอาบ้างสิ
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว
อยากจะให้ดาวฟ้าเล่นดูมาเล็ดสักตัวก็ไม่กล้า ออกไป ว่าไง
เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
One two three ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอมาขอร้องหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย oh, oh, oh.
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ เอาไงกันดีล่ะกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรง
ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอเจอเธอจริงๆได้จะยิ่งมองให้ทำยังไงใจมันถึงปลองหลงรักเธอจริงๆ
ฉันแพ้เธอคนอย่างเธอ
มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอร้องหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย oh, oh, oh.
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ เอาไงกันดีล่ะกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ แต่พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงลงหลงรักเธอหมดใจ
ทำอะไร
ตาดีกีตาร์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอ้ยขอบคุณครับผม ขอเชิญป้าขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับ